สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วครับคืนนี้อาจารย์แอ๊ดคารามายครับ วิดีโอนี้จะนำเสนอเลขเด่น หลักสิบล่างนะครับเด่นหลักสิบล่าง เอามาฝากทุกทุกท่าน ครับ เมื่อตะกี้ก็ได้โพสต์เด่นหลักสิบบนไปแล้วครับส่วนหลักสิบล่างก็ตามมาติดๆครับ ส่วนหลักหน่วยก็เดี๋ยวอาจจะพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้แน่นอนเพราะพรุ่งนี้วันสุดท้ายก็จะออกแล้วครับ อาจารย์ก็ต้องทำ กิจกรรมสวนกล้วยไม้ต่อครับ อาจารย์ทำจะปลูกต้นไม้ให้ได้สองร้อยสี นะครับ ส่วนหวยอาจารย์ก็โพสต์ต่อไปอยู่ครับ อาศัยความสวยงามนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญครับคุณลิซ่าฮ่าฮ่ามาแล้วครับ ลิซ่าหายไปนานไปทำศัลยกรรมมา สวยสดเพลิดพริ้งเลยนะดูสิเนี่ย นี่ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับหลักสิบล่าง วันนี้จะมีเลขตัวไหนเนาะหลักสิบล่าง อาจารย์คิดว่าน่าจะมาต่อครับเมื่อที่แล้วมันหลุด อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับท่าน อย่าเพิ่งทีโพยทีพายนะครับเพราะเมื่อที่แล้วมันก็หลุดอยู่ วันนี้อาจารย์ก็เอาสูตรใหม่มาให้ นะครับถ้าหลุดอาจารย์ก็จะเอาสูตรใหม่อาจารย์ไม่ได้เปลี่ยนเลขนะครับแต่เป็นสูตรใหม่จริงๆแต่ย้อนหลังมันเดินมาดีครับแต่ว่าเดินหน้านี่เราก็ต้องวัดดวงกันไปครับ นี่คือหวยครับสัจธรรมของหวยมันจะไม่ถูกทุกงวด แล้วก็มันจะไม่ผิดทุกงวดนะครับ แต่อาจารย์ก็คำนวณออกมาแล้วว่าน่าจะอยู่ใน เกณฑ์ประมาณนี้นะครับ มีถูกบ้างผิดบ้างครับเมื่อที่ออกหกเจ็ดมันก็ถูกครับหกสี่ก็ถูกห้อง วี ไอ พี ถูกกันเต็มๆนะครับจะสมัคร วี ไอ พี ก็ขอเชิญครับอาจารย์ยินดีต้อนรับทุกท่าน และโปรดรู้ด้วยว่าอาจารย์ยังเป็นห่วงสมาชิกทุกท่านเสมอ ถ้าไม่มีโอกาสสมัครก็ขอให้ดูที่ ใน YouTube นะครับตรงนี้เป็นของฟรีนะครับโอเคครับไปดู หลักสิบล่างต่อครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ โอเคนะครับ ครับนี่คือหลักสิบล่างนะครับ This is T down of Thai Lottery by อาจารย์แอ๊ดคารามายครับงวดที่หนึ่งครับเด่นหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ดนะครับออกสอง สาม สอง สามนี่เลย นิ้วอาจารย์งอนะครับปลูกต้นไม้เยอะ งวดที่สองครับสองสามสี่ห้าแปดออกสองห้า งวดที่สามหกเจ็ดแปดเก้าสองครับออกเจ็ดหนึ่งงวดที่สี่สองสามสี่ห้าแปดออกสี่หกนะครับ นี่คือหลักสิบล่างนะครับดูกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเลื่อนให้ดูครับ ถึงไหนละเอาละ งวดที่เจ็ด ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งออกแปดแปดนะครับ ได้ละ งวดที่เก้าครับห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งออกแปดเก้า บางครั้งเครื่องมันดีเลยครับเสียงอยู่อีกที่หนึ่งภาพไปอีกที่หนึ่ง ไม่รู้เป็นเพราะเครื่องหรือว่าเป็นเพราะไอ้ไม้กันสั่นตัวนี้นะครับอาจารย์ไม่เข้าใจ วันที่สิบเอ็ดครับสองสามสี่ห้าแปดออกแปดห้าแปดห้านี่มาบ่อยเหลือเกิน งวดที่สิบสามครับห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง ออกหนึ่งห้างวดที่สิบสี่หกเจ็ดแปดเก้าสองครับออกเจ็ดเก้า วันที่สิบหกครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์สามออกแปดหนึ่งวันที่สิบเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองห้า ออกเก้าเจ็ดวันที่สิบแปดห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งออกแปดหนึ่ง นี่คือหลักสิบล่างนะครับ ส่วนหลักหน่วยก็ดูพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ดูวันที่ยี่สิบเอ็ดครับสามสี่ห้าหกเก้าออกเก้าสี่ วันที่ยี่สิบสี่หนึ่งสองสามสี่เจ็ดออกสองสองวันที่ยี่สิบห้า สองสามสี่ห้าแปดออกสองสี่ อ่าอุ้ยชน อ่าวันที่ยี่สิบหกครับ หกเจ็ดแปดเก้าสองออกหกสี่วันที่ยี่สิบเจ็ดเจ็ดแปดเก้าศูนย์สามออกแปดสาม วันที่ยี่สิบแปดสี่ห้าหกเจ็ดศูนย์ ออก ติ๊กตอกติ๊กตอกฮ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราก็ มาดู หลักหน่วยกันวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้อาจารย์ ก็ ทำแค่นี้เดี๋ยวต้องกลับบ้านก่อนครับดึก ถ้าอยากสมัครเป็น วี ไอ พี นะครับ ไลน์ ไอ ดี สมัครก็มาเลยนะครับ แอด ไลน์ ไอ ดี ก็มา S U P E R V I P A D D for membership นะครับ สำหรับ วี ไอ พี นะครับ สมัครสอบถามมาได้นะครับ โอเคนะครับคืนนี้ ก็ ขอให้ทุกท่านหลับฝันดีนะครับก็ให้พิจารณาให้ดีเลขมีผิดมีถูกนะครับอาจารย์ก็เอามาให้ดูตามหลักการคำนวณ ไม่ใช่เป็นผู้รู้ไม่ใช่เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ สำหรับคืนนี้ก็สวัสดีครับเดี๋ยวอัพขึ้นไปแล้ว